ใครที่กำลังหารถเล่นอยู่นะครับ คันนี้ 400,000 เอาอยู่ครับ McLaren 620R ครับ ขับง่าย แค่ขับหลังก็ขับง่ายมากนะครับคันนี้ เดี๋ยวความยากของบอทผมตั้งไว้ที่นี่นะครับไว้ที่ skill แล้วก็ตัวนี้เป็นเข้าเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็
Artlist.io.
driving line เปิดไว้นะครับ แล้วก็พยายามฝึกวิ่งตามลายไว้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูรีวิวการเล่นคันนี้กันเลยครับผม รถคันนี้ครับอยู่ในร้านค้าธรรมดาราคา 400,000 นะแต่ต้องมี DLC ก่อนนะครับ ต้องไปซื้อ DLC มาก่อนเนาะก็ราคาอยู่ที่ 400,000 นะครับผม ส่วนนี้กันเลยครับตัวนี้ของแต่งครับใส่ตรงเครื่องนะครับ ใส่เป็นกรองอากาศนะครับ ตัวนี้นะให้สังเกตนะอันไหนที่ใส่อยู่จะเป็น
Artlist.io.
installed นะครับ อ่ะใส่สุดนะครับ อันนี้ไม่ใส่นะครับ มันจะใส่กล่องเครื่องมืออยู่นะครับ ให้ดูว่าตรงสีชมพูมันล้อมรอบตรงไหนอยู่นะครับ ให้ดูตรงกรอบสีชมพูนะว่าล้อมรอบตรงไหนอยู่นะครับโอเค ตรงนั้นคือที่ผมใส่อยู่นะครับ นี่ อันนี้ไม่ใส่นะครับ อันนี้ไม่ใส่นะครับ แต่ท่อใส่นะ ท่อนู้นใส่
Music licensing reimagined.
อันนี้ไม่ใส่นะครับ ลูกสูบก็ใส่สุดนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ ที่มันเป็นกรอบ เทอร์โบไม่ใส่นะครับ เป็นอันเดิมติดรถมา อันนี้ก็ไม่ใส่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวไปดูระบบช่วงล่างกันนะครับผม ตัวนี้เลย คันนี้ไม่มีเบรกให้เปลี่ยนนะ โช้คก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้โช้คเดิม อันนี้ข้ามไปเลยครับ แล้วมาที่นี่เลย ตัวไล่เบาให้ได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ช่วยให้รถน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ระบบตัวนี้ฮะ ขับเคลื่อนฮะ ตัวนี้ครับ เป็นคลัตช์นะครับ เป็นเกียร์เนาะ เกียร์ใช้เป็นสปอร์ตนะครับ ส่วนใครอยากแต่งเกียร์7ได้ก็ให้ไปใส่ race นะครับ
Artlist.io.
แต่ว่าน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นนะ ผมอยากได้น้ำหนักที่มันอันนี้ลงนะ ก็ใช้เป็นตัวนี้ครับ ตัว race ตัวนี้ตัวสปอร์ตก็พอแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น race differential นะครับผม ใช้ตัวนี้นะครับ จะได้ปรับจูนได้เนาะ พยายามใส่ของ race จะได้ปรับจูนได้นะครับ คันนี้ใช้ล้อยางเดิมนะครับ ใช้ยางเดิมเลยกล่องเครื่องมือได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เกาะมากแล้วนะครับ มาที่ล้อหลังกันเลยแล้วขยายใหญ่สุดนะครับล้อหน้าไม่ต้องมายุ่งกับมัน
Music licensing reimagined.
ปล่อยมันไว้นะครับ โอเค ต่อมามาดูที่ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้แนะนำว่าให้ใช้แม็กที่อย่าเกินคลาส900 นะครับ เพราะว่าเราจะตั้งรถคันนี้ไว้ที่ 900 เนาะ เป็น 901 มันก็ไปคลาส S2 แล้ว เราจะใช้อยู่ที่คลาส S1 นะครับ คันนี้ขับง่ายมากในคลาส S1 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันนะครับ ล้อหลังเนาะ ล้อหลังเราขยายใหญ่สุดนะครับ ตัวฐานนะยื่นออกมากสุดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ครับ ชุดแต่งนะ ชุดแต่งผมใช้เป็นของตัว V ตัว V นี้นะครับ
Artlist.io.
อ่านไม่ออกเหมือนกัน วอสเตเนีย ใครอ่านออกก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ผมอ่านไม่ออกขออภัยด้วยนะฮะ ใช้ตัวนี้นะครับผม จะได้เพิ่มตัวความเร็ว แล้วก็ตัวการ downforce ต่างๆนะครับ คันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งสวยด้วยนะฮะ แล้วก็2อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ข้ามไปเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวจูนกันนะครับ มาหน้าจูนนะครับ ตรงนี้เราลมยางเป็น
Music licensing reimagined.
1.82 อันนะครับ เกียร์นะครับที่ผมบอกไปนี่นะ เอา 4.70 นะครับสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ที่ใช้ตัว street นะครับสปอร์ตนะฮะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น 000 แล้วก็เป็น 7 นะครับ
Artlist.io.
อันสุดท้ายเนาะ อันนี้ข้างบนนะครับสำคัญมากปรับไปขวาสุดเลยนะครับ รถเกาะถนนได้ดีมากเลย ปรับไปสุดเลยนะครับ แล้วก็สปริงไม่ได้ปรับนะครับ damping ก็ไม่ได้ปรับ aero แนะนำอันล่างสุดไปขวาสุดนะครับ จะได้เลี้ยวดีเนาะ แล้วก็เบรกตัวนี้เป็น 160 นะครับทำให้ระยะเบรกได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้ปรับเป็น 80 นะครับ นี่ก็ช่วยในการรถสะบัดได้นะครับ ในการขับหลังนะครับผมใครชอบจูนนี้เอาจูนนี้ไปใช้ขี้เกียจแต่งตามนี้ได้เลยครับ
Music licensing reimagined.
เดี๋ยวขอคันไหนเข้ามาเดี๋ยวทยอยตามคิวให้นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคันไหนรอติดตามนะครับผม สวัสดีครับ